MAYA ONTOur ในช่วงสกู๊ป MAYA ONTOur ของเราวันนี้นะคะจะพาไปดูอีเวนต์ค่ะที่ 2 หนุ่มเขาพาไปกันนะคะ ไปจอยกันเลยนะคะกับดอยคำงานนี้เราพาไปเจอกับโอมและณนนท์ค่ะ โอ้โห ฮอตขั้นสุดปังเลยทีเดียวค่ะ ไม่มีเบรกเลยนะคะสำหรับคู่นี้ โอมและณนนท์นะคะสองหนุ่มฮอตจากบ้าน GMMTV ที่กอดคอกันมารับความรักจากแฟนๆทั่วโลกค่ะ จากซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อน ล่าสุดค่ะคู่นี้เขาก็ได้มีการแท็กทีมกันไปปล่อยจอยสร้างความสนุกให้แฟนๆได้พบปะอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ในงานกิจกรรม My Beloved Tomato ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์มะเขือเทศเพื่อนรัก ที่ดอยคำอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ จึงชวนกันมาเพลิดเพลินเจริญพุงไปกับคุณประโยชน์จากมะเขือเทศค่ะ และเพื่อตอกย้ำความเป็นแบรนด์ผู้ผลิตน้ำมะเขือเทศที่ครองใจคนไทยจากจุดเริ่มต้นของมะเขือเทศที่รักนะคะ ที่ได้สื่อสารเรื่องราวของมะเขือเทศ ซึ่งเป็นผลผลิตหลักของดอยคำค่ะ และก็ยังสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างดอยคำกับผู้บริโภคที่มอบสิ่งดีๆ ให้แก่กันเสมอ เสมือนกับสองหนุ่มโอมและณนนท์ที่คอย support กันมาตลอดเลยละค่ะ โดยสองหนุ่มเพื่อนรักโอมณนนท์นะคะก็เปิดตัวมาแบบแจ่มๆด้วยมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักให้แฟนๆที่อยู่รอบๆบริเวณงาน และก็ลานเอเทรียมชั้น 3 ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้ฟังเพลงแบบฟินๆกันไปถึง 2 เพลงรวดเลยละค่ะ จากนั้นโอมและณนนท์นะคะก็มาร่วมพูดคุยถึงความสนิทสนม และก็ความรู้ใจกันในแบบเพื่อนรักที่รู้จักกันมานานหลายปี นอกจากมาร่วมพูดคุยแล้วนะคะ ทั้งสองหนุ่มก็ยังได้ร่วมผสมเครื่องดื่มแก้วโปรด โดยมีเชฟเกมเพลย์มาบอกเทคนิค และก็สอนกันแบบตัวต่อตัวเลยแหละค่ะ โดยหนุ่มโอมเนี่ยทำเครื่องดื่มชื่อว่า Tomato Sunrise และก็ณนนท์นะคะก็เลือกผสมเครื่องดื่มที่มีชื่อว่า Tomato Midnight ค่ะ บอกเลยว่าทั้งสองหนุ่มสนุกมากเลยในกิจกรรมนี้ และในช่วงสุดท้ายนะคะสองหนุ่มก็ร่วมถ่ายรูปกับแฟนๆผู้โชคดีจากการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างเป็นกันเองเลยเลยค่ะ ก่อนที่จะถ่ายภาพรวมกับแฟนๆในบริเวณงานเป็นที่ระลึกนะคะ ระลึกถึงความทรงจำและก็ความสนุกสนานในงานวันนี้อีกด้วย แล้วก็เลย move ไปอัปเดตพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนหลังจบกิจกรรมบนเวทีค่ะ วันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์จากสองหนุ่มมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าอะไรเดียวเป็นอีเวนต์หลัง fan meet เนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ครับ
เรียกว่าก็มันใกล้ชิดกว่าเดิมแหละเพราะว่าในมีมฮอลมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ทั่วถึงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าใกล้ชิดกับแฟนๆดีครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้มา งานวันนี้ก็มีเรียกว่าเป็น
Tomato Sunrise Tomato Sunset ครับ
Sunlight
เป็นเมนูที่เอาน้ำมะเขือเทศของดอยคำเนี่ยมา mix กับผลิตภัณฑ์ของดอยคำเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่
ใช่ครับ ใช่เพื่อให้ทานง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเผื่อแบบว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะ
ใช่ครับ
น้ำมะเขือเทศอย่างเดียวอาจจะนิดนึงแต่เราสามารถ
อ่า
mix จากอย่างอื่นได้มีน้ำมะม่วงมีน้ำมัลเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย
พวกเราได้ลองทำกันด้วยเป็น
ครับ
ครับ
ได้ลองทำด้วยครับ
ไงบ้างครับ ถ้ากินนะทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับ
ทานได้ครับทานได้เลย
<laughs>
มันง่ายคือ
อ๋อ
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยว่าถ้าสมมติว่าใครอยากลองทำเองเนี่ยซื้อของดอยคำเขาไปทำได้เลย ง่ายมากมีสูตรให้ด้วยง่ายมากเลยครับผมใช่หรือว่าจะซื้อกินซื้อดื่มตรงนี้ก็ได้ ครับ
ชอบกินน้ำมะเขือเทศอะไรอย่างงี้
ปกติผมจะกินเป็นบางทีครับบางทีอย่างที่บอกไปว่ามีพี่ชายคนหนึ่งเขาชอบแนะนำมาก็เราก็จะกินอะไรอย่างเงี้ย
สายสุขภาพเนาะ
สายสุขภาพครับน่าจะรู้ว่าคือใคร <laughs> ครับผมครับผมก็ฝากนะครับผม Be Love Tomato นะครับ อะไรนะเพื่อนรัก
เพื่อน เพื่อนรัก
มะเขือเทศเพื่อนรัก
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเพื่อนรัก
ใช่ My Beloved Tomato มะเขือเทศเพื่อนรักด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมก็เผื่อใครอยาก จะมาซื้อดื่มซื้ออะไรกันก็แวะมาได้นะครับผมก็มีอีกนะครับฝากด้วยครับ
ก็นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่สองหนุ่มได้มาพาแฟนๆนะคะที่ทำร่วมกันคุณผู้ชม เป็นการสร้างรอยยิ้มนะคะถึงแฟนๆได้ดีมากๆเลย ยังไงคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะว่าสองหนุ่มเนี่ยเขาจะมีอีเวนท์ที่ไหนมีงานอะไรที่ให้เราเนี่ยตามไปตลอนเก็บภาพแล้วก็บรรยากาศแบบนี้มาฝากกันนะคะ MAYA ONTOur